สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาเริ่มกันใหม่นะครับ กับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ ของงวดวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ งวดต่อไป เราก็มาเริ่มสตาร์ทกันนะครับ คลิปนี้จะเป็นสูตรเลือกคู่คี่หลักสิบบนนะครับ ซึ่ง ก็เข้ามาหลายงวดนะครับ สูตรเลือกคู่คี่หลักสิบบนก็ใช้ได้นะครับ ได้ผล จาก 3 สูตรนะครับ 3 สูตร ถ้างวดไหนไม่ตรงกันทั้ง 3 สูตรเราก็เลือกเอา 2 ใน 3 นะครับ เดี๋ยวงวดนี้เราเอามาดูนะครับว่าจะ เลือกคู่หรือเลือกคี่นะครับในหลักสิบบนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่า ในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียง หลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตนี่เราต้องมาลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สูตรเลือกคู่คี่หลัก10บนนะครับ จากทั้งหมด 3 สูตรนะครับ ถ้างวดไหน ชนกันทั้ง 3 สูตรก็ <coughs> ถือว่าดีไปนะครับ ก็เลือก แต่ว่าถ้ามีสูตร 1 สูตรใดผิดก็เลือกเอา 2 ใน 3 นะครับ อย่าง งวดแรกนะครับมีอยู่ 2 สูตรนะครับ ได้เลขคู่นะครับเข้ามานะครับที่เลข0นะครับ หลัก10เป็นเลขคู่นะครับ เลข0วันนี้ชนกันทั้ง 3 สูตรนะครับ เลขคี่นะครับออก 97 นี่ก็ชนกันทั้ง 3 สูตรนะครับ ได้เลขคู่นะครับออก 05 นะครับ อันนี้ก็เลข 0 ทั้ง 3 สูตรเป็นเลขคู่นะครับ ออก 67 นะครับ หลัก10คือเลข 6 นะครับ ได้เลขคี่ทั้ง 3 สูตรนะครับ ออก 18 นะครับ หลัก10คือเลข 1 นะครับ เป็นเลขคี่ ได้เลขคี่ทั้ง 3 สูตรนะครับ 731 นะครับ ออก 19 นะครับ หลัก10คือเลข 1 นะครับ เป็นเลขคี่ วันนี้ได้เลขคู่ทั้ง3สูตรนะครับออก42นะครับ งวดนี้นะครับ ได้เลขคี่2สูตรเลขคู่1สูตรเราเลือกเอา2ใน3นะครับ ก็คือเลือกไปที่เลขคี่นะครับก็เข้ามาที่เลข1นะครับเป็นเลขคี่นะครับงวดนี้ได้เลขคี่ทั้ง3สูตรนะครับออก96นะครับเลข9นะครับเป็นเลขคี่ งวดนี้ ได้เลขคู่2สูตรเลขคี่1สูตรนะครับเราก็เลือกเอา2ใน3นะครับเป็นเลขคู่นะครับออก07นะครับเป็นเลขคู่ งวดนี้ก็ได้เลขคี่2สูตรเลขคู่1สูตรนะครับเราก็เลือกเอาที่เลขคี่นะครับ2สูตรเข้ามาที่17และก็ของงวดที่ผ่านมานะครับได้6ได้8ได้7นะครับก็เป็นเลขคู่อยู่2สูตรนะครับ ผมก็เน้นไปที่เลขคู่นะครับ ผลรางวัลที่ออก4 0 5นะครับหลัก10คือเลข0นะครับเป็นเลขคู่นะครับเข้ามาตามสูตรนะครับ จะมีสูตร1สูตรใดผิดไม่เป็นไรนะครับเราเลือกเอา2ใน3นะครับ เดี๋ยวเรามาดูของงวดนี้นะครับ เรามาดูสูตรนี้ก่อนนะครับ สูตรนี้ได้เลขคี่ผิดนะครับ สูตรที่ได้เลข7ผลรางวัลที่ออก405หลัก10เป็นเลข0นะครับเป็นเลขคู่ ของงวดนี้นะครับ ตำแหน่งของสูตรที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับ หลัก10หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2 10หน่วยหน้าคอ1นะครับ10หน่วยหน้าคอ1หลัก10คือเลข5หลักหน่วยคือเลข9นะครับ แล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่2คือเลข1บวกกันแล้วได้15นะครับเป็นเลขคี่นะครับ1สิงหาคม65นะครับเรามารอลุ้นนะครับว่า หลัก10บนนะครับจะเป็นเลขคี่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับ สูตรที่1นะครับ เรามาดูสูตรที่2นะครับ สูตรนี้ได้เลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก4 0 5หลัก10คือเลข0นะครับเป็นเลขคู่นะครับ ของงวดนี้นะครับของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับหลัก10หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2บวกหลัก10เลขท้ายครั้งที่1เลข3นะครับหลัก10เลข4หลักหน่วย10ท้ายคอ1เลข7บวกกันแล้วได้14นะครับ14นะครับ เป็นเลขคู่1สิงหาคม65นะครับขัดกันแล้วนะครับ2สูตรนะครับ เรามาดูสูตรที่3นะครับ ว่า <coughs> ตัวตัดสินนะครับ สูตรเมื่อกี้ได้เลข คี่นะครับสูตรนี้ได้เลขคู่นะครับทีนี้เรามา ตัดสินกันที่สูตรที่3สูตรที่3นะครับที่ได้เลข8นะครับผลรางวัลที่ออก4 0 5หลัก10นะครับคือเลข0นะครับเป็นเลขคู่ เรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับ3ตัวแรกของรางวัลที่1นะครับแสนหมื่นพันนะครับบวกกันแล้วก็มาบวกด้วยหลัก10ของเลขท้ายครั้งที่1หลักแสนก็คือเลข6หลักหมื่นคือเลข2หลักพันคือเลข0 10ท้ายครั้งที่1เลข7บวกกันนะครับ6บวก2เป็น8 8บวก7เป็น15ได้เลข5นะครับเป็นเลขคี่1สิงหาคม65หลัก10บนนะครับจะเป็นเลขคี่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับ เราได้นะครับทั้ง3สูตรนะครับ สูตรที่ได้เลข8ของงวดที่แล้วนะครับคือสูตรนี้นะครับ งวดนี้ได้เลข5นะครับ เป็นเลขคี่นะครับ สูตรที่ได้เลข7นะครับสูตรที่ได้เลข7ของงวดที่แล้วนะครับงวดนี้ได้เลข5นะครับ เป็นเลขคี่นะครับ แล้วก็สูตรที่ได้เลข6นะครับของงวดที่แล้วงวดนี้ได้เลข4นะครับเป็นเลขคู่ ก็สรุปนะครับ3สูตร ก็จะเป็นเลขคี่อยู่2สูตรเลขคู่1สูตรฉะนั้นเราก็เน้นไปที่เลขคี่นะครับในงวดวันที่1สิงหาคม65นะครับ หลัก10บนนะครับ หลัก10บนเน้นไปที่ เลขคี่นะครับเน้นไปที่เลขคี่นะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ สถิติตามนี้ก็ถือว่ายังไม่หลุดนะครับ เข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ12งวด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ12งวดติดนะครับ ตาม3สูตรนี้นะครับ ก็ถ้าไม่ชนกันทั้ง3สูตรก็จะมีผิดบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเราเลือกเอา2ใน3นะครับอย่างงวดที่ผ่านมาก็ เลือกเอา2ใน3นะครับก็คือเลขคู่นะครับเข้ามาที่เลข0งวดนี้2ใน3คือเลขคี่นะครับ ได้เลข5 2สูตรเลขคู่ได้เลข4 1สูตร ฉะนั้นก็เน้นไปที่เลขคี่นะครับเลขคี่นะครับงวด ที่จะถึงนะครับ1สิงหาคมนะครับก็ลองไปพิจารณาดูกันนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับเป็นสูตรเลือกคู่คี่นะครับหลัก10บน การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเองนะครับว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับหรือว่าสูตรมันอาจจะผิดก็ได้นะครับ ถ้ามาเลขคู่ก็ถือว่าผิดนะครับถ้ามันหลักสิบมาเป็นเลขคู่งวดนี้เพราะว่ามีเลขคู่1สูตรเราเลือกเอา2ใน3ก็ถ้ามันมาเลขคู่ก็ถือว่าผิดนะครับก็อาจจะผิดเป็นงวดแรกแต่ถ้ามาตามนี้ก็เดินต่อนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับการตัดสินใจขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับตัวผมเองก็ไม่ทราบนะครับว่ามันจะออกตัวไหน ก็คิดหาวิธีมาเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ